โชคชะตาคุณจะเป็นอย่างไรนับจากนี้ ว้าว คุณจะมีความโชคดีค่ะ และมันไม่ใช่เหตุบังเอิญนะที่คุณจะได้รับความโชคดี เพราะคุณถึงเวลาแล้วที่จะต้องตัดสินใจก้าวไปข้างหน้านะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณหยุดอยู่นิ่งอยู่ หรือพยายามทรงตัวกับชีวิตอะต่อไปนี้คุณจะได้กระโดดโลดเต้น ชีวิตคุณมันจะมีความสุขมากขึ้น จะได้รับความผ่อนคลาย การคลายเครียดนะคะ ความไม่เป็นทุกข์ การที่ไม่ต้องมานั่งถามคำถามกับตัวเองว่าทำไมต้องมาเจอเรื่องราวอะไรอย่างนี้ ชีวิตที่เคยสุขสบาย ถ้าคุณเคยมี มันก็จะอ้อมกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ชีวิตที่เคยแห้งเหี่ยวหรือโรยราหรือมันไม่มีความสุข สิ่งเหล่านั้นจะเป็นแค่ความทรงจำซึ่งความทรงจำนั้นคุณก็จะตัดทิ้งไป และคุณก็จะใช้ชีวิตใหม่แบบที่ชีวิตมันยืดหยุ่นได้ แบบที่คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ จากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ต่อไปนี้ชีวิตของคุณจะสามารถเดินก้าวไปข้างหน้าได้ และคุณก็จะมีชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่คุณไม่ต้องทำอะไรมากมายนะคะ อาจจะบิดขี้เกียจเวลาที่นึกถึงชีวิตใหม่ขึ้นมาก็ได้ เพราะมันไม่ต้องดิ้นรนอะไรมากมายแล้วนะคะ ที่ผ่านมาถ้าคุณเคยกระตือรือร้นหรือมีความเคลื่อนไหวอะไรใดๆอ่ะ ต่อไปคุณก็จะได้เป็นแค่ผู้ที่สังเกตการความเคลื่อนไหวของคนอื่นนะ แต่ตัวของคุณเองอ่ะไม่ต้องทำอะไรมาก แต่คุณจะมี power คุณจะมีพลังงานที่สูงขึ้น คุณจะได้บังคับบัญชา หรือคุณจะได้ชี้นิ้วสั่งงาน คุณแค่คิด คุณแค่วางแผน หรือคุณแค่เป็นคนที่แบบว่าวางกำหนดการต่างๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องลงมือทำเอง คุณทำเพียงแค่นี้ชีวิตของคุณก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากมายแล้ว คุณแค่ร่วมคิดร่วมสร้างกับคนอื่นๆนะคะ คุณเป็นคนตัวใหญ่ แต่คุณมีลูกน้องบริวารมากนะคะ ที่จะมาช่วยกันคิดช่วยกันทำ แต่คุณน่ะจะได้การเงินนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ คุณจะได้การเงินที่เยอะมากมายเพียงพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตของคุณนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นความสุข มันจะมีความเปล่งประกาย มีความออร่านะคะ และชีวิตของคุณก็จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละ ไปเรื่อยๆนะคะ ชีวิตของคุณจะได้รับการฟื้นฟู จะมีความสุข ถ้าเคยลำบากชีวิตก็จะดีขึ้น คุณจะก้าวไปสู่โลกสมัยใหม่แบบไร้พรมแดนนะคะ นี่แหละคือโชคชะตาที่คุณจะได้รับทั้งหมด